The Living Room ตามรอยธรรม
หลวงปู่จาม มหาปุญโญ ท่านเกิดในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม เป็นคนตระกูลเผ่าภูไทย สกุลผิวขำ สมัยเป็นสามเณรที่อยู่กับพระอาจารย์สิงห์และพระอาจารย์ปิ่น วันหนึ่ง สามเณรจามไปบ่มบาตรกับหลวงปู่อ่อน พระอาจารย์กงมา พระอาจารย์ลี และท่านมหาอาจารย์ปิ่น ระหว่างพักที่ป่าช้าบ้านดอนสมโฮง มีผู้มาเผาศพ จำนวนสองศพ สามเณรจามเอาไม้เขี่ยฟืนที่ไหม้ไม่หมด เข้ากองไฟ แล้วสุมไฟใส่อีก ท่านว่า ขณะพิจารณาอสุภกรรมฐานว่า ดินกลายเป็นดิน ก็ดูใจตัวเองไป นับตั้งแต่นั้นมา ท่านก็ไม่เคยกลัวผีอีกเลย ไม่กลัวเพราะรู้แล้วว่า ความกลัวเกิดจากการปรุงแต่ง เมื่อใจขาดธรรม เพราะไม่มีสติปัญญาเพียงพอ ใจจึงเป็นแต่ใจของสังขาร เมื่อมีธรรม ย่อมเอาชนะกิเลส จึงไม่กลัวอีกต่อไป ทำบุญฉลองอายุหนึ่งร้อยปี ท่านพูดไว้ว่า ตายไปก็ไม่คิดอะไรแล้ว ชีวิตได้ผ่านมาหมดแล้ว มาถึงวันใดก็พร้อมไป หากเป็นข้าวเปลือกอยู่ ตกหล่นในภพใด ก็งอกหาทุกข์ หากเป็นข้าวสารแล้ว เช่นนี้ หมดความตื่นเต้นใดๆในโลก เรื่องราวต่อไปนี้ เป็นเรื่องหนึ่งในช่วงธุดงค์ของหลวงปู่จาม คราหนึ่ง หลวงปู่จามได้เดินธุดงค์ไปอำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ กับพระอาจารย์หนู สุจิตโต และมีตาผ้าขาวไปด้วยหนึ่งคน ไปปักกลดอยู่บนหลังดอย มีลักษณะคล้ายหลังปลาช่อน ด้านหนึ่งของภูเป็นสัน สูงเหมือนหลังปลา มีซากเจดีย์ปรักหักพังอยู่หนึ่งองค์ อีกด้านหนึ่งเป็นผาชัน หลวงปู่จามได้ปักกลดอยู่มุมหนึ่งขององค์เจดีย์ ตาผ้าขาวปรากฏอยู่อีกมุมหนึ่งตรงกันข้าม ส่วนพระอาจารย์หนู ปรากฏอยู่ในด้านหน้าผา ชาวบ้านได้ทัดทานว่า อย่าปรากฏแถวนั้นเลย จะเกิดเพศภัย เพราะเคยมีพระ และฆราวาส เคยถูกอาถรรพ์ ภูตผีเข้ามาหา แล้วเกิดอาการหลอน เห็นพื้นดินเป็นน้ำ จึงกระโดดลงไปว่าย หนีกันเป็นการใหญ่ พอรู้สึกตัวอีกที เกิดเลือดตกยางออกฟกช้ำดำเขียว จึงพากันหนีจากไป พอชาวบ้านเล่าจบ ตาผ้าขาวดันปากโป้งบอกไม่กลัวหรอก แต่หลวงปู่จามท่านว่า จะมาภาวนาหาทางพ้นทุกข์ ไม่ได้ต้องการมาเอาทรัพย์สมบัติใดๆ พอเริ่มพลบค่ำ ต่างก็เข้าอยู่ในกลด ขณะที่กำลังสวดมนต์อยู่นั้น ตาผ้าขาวมองเห็นชายนุ่งผ้าสโลง เดินไปมารอบกลด พยายามภาวนา แต่จิตก็ไม่สงบ ไม่ได้หลับ ไม่ได้นอนตลอดคืน ส่วนหลวงปู่จาม ขณะสวดมนต์ ได้ยินเสียงคล้ายค้างคาวบินไปบินมาอยู่รอบกลด และลอดเข้ามาในกลด เกาะหลังท่าน ความรู้สึกคล้ายสำลีมาสัมผัสหลัง ท่านจึงเอามือปัด มันก็กระโจนหนีออกไป พร้อมส่งเสียงร้องคิกคักคิกคัก เป็นเสียงคล้ายผู้หญิง สมัยนั้น ไม่ได้มีไฟฉาย มีแต่เทียนไข จึงต้องภาวนา ไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลย พอเช้าวันรุ่งขึ้น ตาขาวก็ได้เผ่นหนีไปเสียแล้ว พอมาคืนที่สอง ก็เกิดเหตุการณ์เช่นเดิม ทำให้หลวงปู่ต้องนั่งภาวนาตลอดคืน ส่วนกลางวัน ต้องนอนหลับพักเอาแรงไว้ต่อสู้กับอมนุษย์ที่มองไม่เห็นตัวต่อไป เริ่มค่ำในคืนที่สาม หลวงปู่รำลึกถึงโอวาทของหลวงปู่ตื้อ ขณะอยู่ที่วัดป่าห้วยน้ำริน ให้บทสวดโพชฌงคปริตร จะช่วยระงับเหตุ เพศภัย อาเพศต่างๆ หลวงปู่จึงสวดมนต์บทนี้ แทนการภาวนาพุทโธ สวดหลายๆเที่ยวต่อเนื่อง ทำให้จิตสงบ รวมลงเป็นสมาธิ สิ่งที่เคยรบกวนไม่สามารถเข้ามาใกล้ได้เลย จิตได้สงบเป็นสมาธินานพอสมควร ก็มาเกิดความสว่างไสว มองเห็นได้ทั่วบริเวณ ปรากฏร่างให้เห็นเป็นหญิงสาวสามคน หลวงปู่ส่งกระแสจิตขู่ จะใช้กสิณไฟเผาร่างทั้งสาม ร่างอมนุษย์ทำท่ากลัวจนตัวสั่น บอกว่ามารบกวน พอได้รับคำสั่งจากเจ้านาย ผู้ซึ่งเป็นเจ้าของทรัพย์สมบัติ ทันใดนั้น ก็ปรากฏร่างชายนุ่งโสร่ง มือข้างหนึ่ง ยืนถือพระพุทธรูปทองคำ อีกข้างหนึ่ง ถือลูกแก้วมณี แล้วลูกแก้วมณี ก็เปล่งแสงประกายโตขนาดไข่ไก่ หลวงปู่จึงส่งกระแสจิตถามว่า มารบกวนทำไม อมนุษย์ตอบกลับมาว่า
กลัวท่านจะมาขุดเอาของที่มีค่าอยู่ใต้เจดีย์นั้น จึงต้องหาทางให้ท่านหนีไป
หลวงปู่จึงบอกว่า มาที่นี่ไม่ได้หวังทรัพย์สินเงินทองใดๆ เรามาภาวนาเพื่อหาทางพ้นทุกข์ มารบกวนเราไม่กลัวบาปกรรมหรือตกนรกหรือ และหลวงปู่ถามต่อว่า ในมือเจ้านั้นถืออะไร ผีเห็นถามถึงสิ่งมีค่า จึงกล่าวกับหลวงปู่ด้วยความไม่พอใจว่า
ท่านเป็นสมณะ ทำไมถึงไม่สำรวม
หลวงปู่เห็นว่า ผีตนนี้ไม่รู้จักกลัวเกรงบาปกรรม จึงขู่ไปว่า เดี๋ยวจะใช้เตโชกสิณ เผาให้เป็นจุน ได้ยินดังนั้น ต่างลนลาน กลัวถูกเผาไม่ได้ผุดไม่ได้เกิด กล่าวร้องขอขมาต่อหลวงปู่ และสัญญาว่า จะไม่มารบกวนหลวงปู่อีกต่อไป
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะคะ ขอบคุณค่ะ